มาที่การตรวจเยี่ยมโครงการทหารพันธุ์ดีกันค่ะ
ครับ
ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่แปด พร้อมกับเจ้าหน้าที่โครงการทหารพันธุ์ดี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ พันโทณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่แปด พร้อมกับเจ้าหน้าที่โครงการทหารพันธุ์ดี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง และการสร้างอาชีพ ตามโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ หนองบัวลำพู อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู โครงการดังกล่าวดำเนินงานตามพระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่พระราชทานโครงการทหารพันธุ์ดี แก่หน่วย เพื่อดำเนินการขยายผลสู่สถานศึกษา และเปิดโอกาสให้เยาวชนได้รับความรู้ ซึมซับในวิถีพอเพียงการเรียนรู้ร่วมกันกับการปฏิบัติจริง การผลิตอาหารให้ชุมชน เพื่อขยายผลการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี สู่สถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติแก่นักเรียน ให้เป็นแหล่งอาหารให้กับโรงเรียนและชุมชนโดยรอบ ให้นักเรียนและประชาชน ตระหนักในการเรียนรู้วิถีความพอเพียง สามารถต่อยอดและพัฒนาเป็นองค์ความรู้ใหม่สู่การปฏิบัติต่อไป
ทั้งนี้ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีพระราชดำริห่วงใยราษฎรให้ทหารพันธุ์ดีเข้าไปดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยเพื่อผลิตอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัยไปประกอบเป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนและก็ให้แก่ราษฎรในพื้นที่ให้อยู่ดีมีสุขกองทัพบกจึงน้อมนำพระราชดำริดังกล่าวนี้ครับมาดำเนินการในโรงเรียนพระราชูปถัมภ์ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารเพื่อการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้แก่น้องนักเรียนโครงการนี้ครับสามารถเสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของนักเรียนและก็เยาวชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนด้วยครับ